รัฐบาลจัดใหญ่ 10 โครงการเฉลิมพระเกียรติในหลวงครบ 6 รอบ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการแถลงข่าวการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมเปิดเผยว่าเพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริพระราชปณิธานและพระบรมราโชบายเกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้อยู่ดีมีสุขจะมุ่งเน้นให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด รัฐบาลได้เลือก 10 โครงการเฉลิมพระเกียรติดังนี้ โครงการที่ 1 ยกระดับสวนสาธารณะบึงหนองบอนและพ็อกเก็ตพาร์ค 72 แห่งเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยจะพัฒนาสวนสาธารณะขนาดใหญ่ 2 แห่งได้แก่สวนหลวงรัชกาลที่ 9 ประมาณ 500 ไร่ และสวนสาธารณะบึงหนองบอนรวมกันกว่า 1,144 ไร่ ทั้งนี้รัฐบาลจะขอพระราชทานชื่อสวนสาธารณะแห่งนี้ว่าสวนหลวงรัชกาลที่ 10 ต่อไป รวมถึงการสร้างพื้นที่สาธารณะเปิดโล่ง หรือพ็อกเก็ตพาร์คจำนวน 72 แห่งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงพื้นที่พักผ่อนแบบเปิดโล่งได้ใกล้บ้านเดิน 10-15 นาที โครงการที่ 2 ปลูกป่า 72 ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่าตั้งเป้าหมายปลูกทั่วประเทศมอบให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นหน่วยงานหลัก โครงการที่ 3 แหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้ง โครงการที่ 4 โครงการ 10 คลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุข โครงการที่ 5 โครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืน มอบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขุดลอกคลองและอ่างเก็บน้ำ 72 แห่ง โครงการที่ 6 ยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์และหน่วยบริการปฐมภูมิ 72 แห่งยกระดับคุณภาพการให้บริการและการ โครงการที่ 7 พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยกระทรวงกลาโหมได้เสนอการดำเนินการ 2 กิจกรรมได้แก่ การจัดหาที่ดินที่เป็นพื้นที่ของเหล่าทัพทั่วประเทศ รวมจำนวน 72,000 ไร่สำหรับจัดสรรให้กับประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในการเป็นที่ดินทำกินหรือที่อยู่อาศัย รวมถึงได้รับเอกสารสิทธิ์ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนอย่างยั่งยืน การปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยสำหรับคนพิการจำนวน 720 หลังและผู้ด้อยโอกาสจำนวน 720 หลัง โครงการที่ 8 บริจาคโลหิต 10 ล้านซีซีมอบสภากาชาดไทยเพื่อใช้เป็นโลหิตสำรองผู้ป่วยโรงพยาบาลทั่วประเทศ โครงการที่ 9 จัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ 72,000 ชุดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะจัดหากายอุปกรณ์และเครื่องช่วยความพิการ โครงการที่ 10 หลอมรวมใจมอบน้ำใสสะอาดให้โรงเรียนเพื่อให้เด็กนักเรียนได้มีน้ำสะอาดในการอุปโภคและบริโภค รวมถึงเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาวะที่ดี มอบกระทรวงมหาดไทย